สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันศุกร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นพบกับการเปลี่ยนแปลงครับ และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบกับข่าวดีในเรื่องงาน หรือบางคนก็เป็นลักษณะของการได้พบกับเรื่องดีๆในเรื่องงาน หรือหากใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเผชิญกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆนั้นกำลังจะผ่านพ้นนะครับ กำลังจะ ก้าวข้ามวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดี แล้วก็มีชัยชนะเหนือปัญหานั่นเอง คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่หนึ่งเหรียญครับ ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับสิ่งดีๆในเรื่องงาน บางคนเป็นลักษณะของโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับบางคนเป็นลักษณะของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆบางคนเป็นลักษณะของการที่ ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ขึ้นเงินเดือนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับกับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์นั้นดีเอามากๆนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นไพ่สี่คทาเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นการงานมั่นคงแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หากคิดจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีหุ้นอย่างน้อยๆสักสี่หุ้นขึ้นไปจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายคนเกิดวันศุกร์ที่กำลังมองในเรื่องของโอกาสในการลงทุนนะครับหรือว่าคิดจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนให้ผลกำไรกลับมานะครับได้เป็นอย่างดีนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการทำอาชีพที่สองนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสนะครับในการมีอาชีพที่สองหรือว่ามีอาชีพเสริมให้กับตัวเองนั่นเองนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำหรือว่าเริ่มต้นกับการทำอาชีพที่สองหรือว่าอาชีพเสริมหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นอาจจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองมีกิจการเป็นของตัวเองนะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นเรื่องของการ ตกลงติดต่องานหรือว่าเจรจาตกลงต่อรองใดๆก็ตามในช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์ทำได้ดีครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าหากพูดคุยกับใครเจรจาตกลงต่อรองกับใครในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มักจะสามารถเจรจาตกลงต่อรองได้ดีคนที่มีธุรกิจส่วนตัวแล้วจะต้องเจรจาต่อรองนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจก็เรียกได้ว่าผลการเจรจาจะออกมาเป็นที่น่าพอใจ นะครับคนค้าขายเรียกได้ว่าช่วงนี้วาจาพารวยนะครับวาจาพาเรียกทรัพย์ก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ อาชีพที่โดดเด่นในดวงชะตาการงานเอามากๆในช่วงนี้นะครับดวงการงานโดดเด่นเอามากๆในช่วงนี้ของคนเกิดวันศุกร์นะครับได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับ เงินเงินทองทองหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับร้านจิวเวลรี่นะครับขายเครื่องประดับขายของสวยๆงามๆนะครับหรือว่าค้าขายออนไลน์นะครับอาชีพเหล่านี้นะครับ ดวงการงานของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนั่นหมายความว่าหยิบจับอะไรทำอะไรก็ดีนะครับในช่วงนี้นั่นเองครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักที สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนเกิดวันศุกร์ที่สมัครงานมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหางานอยู่ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานและความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนั้นจะพาคุณไปสู่รางวัลแห่งความสำเร็จที่คุณนั้นรอคอยครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ปังเอามากๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงเฮงดวงดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์เอามากๆก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ใครที่การเงินเคยไม่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคมนี้การเงินจะดีขึ้นการเงินจะเรียกได้ว่าคล่องตัวมากขึ้นใครที่เคยติดขัดเคยมีปัญหาในเรื่องเงิน นะครับไพ่ The Lover จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำดีๆในเรื่องเงินจากผู้คนรอบข้างหรือสำหรับบางคนนั้นอาจจะหมายถึงการที่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นได้เพราะฉะนั้นใครที่มีในเรื่องของภาระหนี้สินนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้เงินกู้หนี้นอกระบบหนี้บัตรเครดิตนะครับหรือว่าเป็นหนี้เงินผ่อนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้รถหนี้บ้านก็ตามทีมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับหรือว่าได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้คนรอบข้างนั่นเองครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนเกิดวันศุกร์การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวขึ้นนะครับไพ่ The Empress ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นหากหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็มักจะทำให้ เป็นเงินเป็นทองได้นะครับหรือว่าลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนแล้วนะครับได้ผลกำไรตอบแทนกลับมานะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะ ลงทุนไปแล้วก็ผลิดอกออกผลนั่นเองนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ไพ่ The Empress ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้นนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่หากหยิบจับอะไรนะครับหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกได้ว่าจะให้ผลกำไรให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นอย่างดีบางคนที่เคยลงทุนในเรื่องของหุ้นหรือว่ากองทุนไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินปันผลหรือว่าได้รับผลตอบแทนที่ดีในช่วงนี้ก็ว่าได้นะครับบางคนเป็นลักษณะของการที่อาจจะขายหุ้นแล้วได้กำไรก็เป็นได้เช่นกันคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าจะมีความโชคดีมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองของคนเกิดวันศุกร์ใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินนะครับใครที่กำลังมองหารายได้เสริมนะครับจากช่องทางใหม่ๆมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนหรือบางคนที่กำลังมองหารายได้เสริมก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายและ เมื่อพูดถึงเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันศุกร์จะโชคดีในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินนะครับผ่านเข้ามาในรูปแบบต่างๆ บางคนเป็นลักษณะของการโชคดี มีโชคลาภ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์หากคิดจะเสี่ยงโชค เสี่ยงได้ไหม เสี่ยงได้ไม่ติดขัดอะไร ไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของ การโชคดีนั่นเอง ไพ่ใบนี้จะเป็นหนึ่งในสี่ใบจากเจ็ดสิบแปดใบที่พูดถึงเรื่องของความโชคดี เพราะฉะนั้นหากคนเกิดวันศุกร์เสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย และโชคลาภของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาจากการที่คนรักนำพามาให้นั่นเอง คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ผ่านพ้นไปนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่าย มีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ และที่สำคัญนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ไม่ว่ามิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบของการให้กดลิงก์หรือว่านะครับเป็นรูปแบบของการให้โอนเงินไปก่อน คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังให้ดี ระวังให้จงหนักนะครับ ดูให้รอบคอบไต่ตองให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไปนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ผ่านพ้นไป ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีนะครับ โชคลาภจะมีมาได้นั้น ปัจจัยสำคัญนั่นก็คือบุญกุศลที่เราได้สะสมไว้ได้ทำไว้ด้วยเช่นกันนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันศุกร์ดูจะไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่นักนะครับ คนเกิดวันศุกร์อยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแรงทางจิตใจนะครับ หรือว่ามีเรื่องที่เข้ามากระทบจิตใจนะครับทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนล้าทางความสัมพันธ์นั่นเองในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หากพาไปแนะนำกับครอบครัว ก็เรียกได้ว่าครอบครัวอาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เป็นได้คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆด้วยสตินะครับ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ไขในการรับมือกับสถานการณ์ อาจารย์ปอคนเปิดดวงเชื่อว่าคุณจะสามารถ พาคนรักของคุณจับมือกันแน่นๆ แล้วพากันก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันศุกร์นั้น รู้สึกอ่อนแอทางจิตใจ หรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นั้น มันเริ่มจืดจางนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ความรักที่เคยสดใหม่ ความรักที่เคยนะครับ เต็มไปด้วยความอบอุ่นความสุขความสบายใจ ดูเหมือนว่ามันได้จางหายไปตามช่วงเวลาที่คุณนั้นได้คบหาหรือว่าได้ดูใจกันนั่นเอง คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องลองค้นหาคำตอบภายในจิตใจของตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหน หรือว่าต้องการอะไรกันแน่นะครับ ในความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินอยู่ แล้วก็จับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจกับคนรักถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้แก้ไขสถานการณ์ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไปนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์สำหรับคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้ง การมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับไพ่ห้าดาบครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายและที่สำคัญต้องระวังการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปทะเลาะกับ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์นั้นเปราะบาง จะต้องประคับประคองให้ดีนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นคนโสดกันบ้างครับ คนโสดต้องบอกว่าดวงความรักไม่ค่อยมีช่วงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครก็ตาม อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะนักคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อน คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใคร บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยบ้างละ หรือว่าตัวเองไม่มีดวงบ้างละ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงความรักไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยจะมีครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากคนเกิดวันศุกร์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันศุกร์นะครับ ตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงมีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายนะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า